มีสิ่งหนึ่งครับที่เขมรแซงหน้าไทยโดยที่ไม่ต้องอีกสิบปีนี่ครับ ขยะครับ แซงหน้าไทยด้วยการที่ มีขยะมากที่สุดในโลกเนาะเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ใช่แค่ขยะนะครับ ที่สกปรกนะ จิตใจของเขาก็สกปรกด้วยครับเห็นไหมประเทศไทยช่วยเหลือทุกอย่างแต่มาใส่ร้ายไทยนะครับมาโทษประเทศไทยนะครับพื้นที่ตรงที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วคนไทยให้อยู่ให้อาศัยเป็นที่หลบภัยพอคนไทยอยากได้คืนบอกว่าคนไทยรังแกคนไทยใส่ร้ายนี่แหละคือจิตใจเขา จิตใจเขมรสกปรกจริงๆนะครับนี่ครับ คือ พื้นที่ในประเทศเขมรนะครับน้ำท่วมแทนที่จะเก็บไว้นะครับนะแทนที่จะมัดไว้ดีๆนะแต่นี่ครับ เอามาเททิ้งนะมาเทใส่แม่น้ำลำคลองเนาะ มาเทใส่ ถนน น้ำท่วมมันก็ทำให้ขยะล้นเมืองไปหมดเนี่ยครับดู นี่คือความสกปรกของเขมรนะครับ อย่าบอกว่าอีกสิบปีแซงหน้าไทยแล้ววันนี้เนี่ยคุณแซงได้เลยนะครับเขมรเนี่ยวันนี้เลยด้านสกปรกนะครับถ้าด้านเรื่องวิทยาศาสตร์เอ่ยทางด้านการศึกษาพัฒนาประเทศนะครับความเจริญนะอีกพันปีคุณก็ตามไม่ทันหรอกครับอย่าบอกว่าอีกสิบปีเลยแต่ถ้า เรื่องสกปรกนะครับ วันนี้เนี่ย คุณแซงหน้าไทยเนี่ยได้เลยนะครับเพราะว่าบ้านคุณมันมีอยู่แล้วนะครับถ้าเรื่อง สกปรกอยู่ในประเทศเนี่ยถนนหนทางนะครับหรือว่าตามบ้านเรือนเนี่ย วันนี้คุณแซงได้เลยนะครับ เพราะคุณแซงประเทศไทยอยู่แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสะอาดมีความเป็นระเบียบนะครับตื่นมามีเจ้าหน้าที่ ตามท้องถนนนะครับเข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูแลเข้ามาทำความสะอาด นี่คือประเทศไทยแล้วเขมรใครล่ะ มีแต่เทลงน้ำลำคลองนะครับ ขวดนะที่เป็นขวดน้ำขวดอะไรก็ไม่สามารถที่จะเอาไปรีไซเคิลหรือว่าไปขายได้ประเทศไทยขายได้ทุกอย่างครับนี่คือเขาทำให้ประเทศเขาเนี่ยสะอาดนะครับคือเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะแต่เขมรนะครับ ขายไม่ได้หรอกครับไม่มีใครซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดต่างๆเนี่ยขายไม่ได้ แต่สิ่งเหมือนวายศพูดแหละครับ เขาถ้าเกิดเป็นอีก ดี เอ็น เอ เขมรเนี่ยหนึ่งเลยต้องชั่วต้องเคมนะครับ คือเขาเนี่ยจะไม่ได้สำนึกหรือว่าไม่ได้คิดถึงใจคนอื่นนะครับเขมรนี่เขาจะคิดถึงใจเขาอย่างเดียว ในความคิดของบายอดนะครับท่านผู้ชมซึ่งบายอดเป็นคนลาวนะครับ บายอดพร้อมที่จะปกป้องประเทศไทยพร้อมที่จะประนามคนเขมรเพื่อประเทศไทยทำไมบายอดถึงพูดแบบนั้นเพราะบายอด ไม่ใช่คนเขมรไงครับเพราะบายอด มีความคิดมี mindset ที่แบบว่าดูว่าใครมีบุญคุณกับเรานะใครให้โอกาส ให้พื้นที่ทำมาหากินเราก็ต้องสำนึกไม่ใช่เขมรว่าเอออยู่ประเทศไทยก็ดีแต่พอกลับบ้านไปนะครับด่าคนไทยสารพัด ไม่เอานะครับถ้าบอกว่าเขมรเนี่ยจะแซงหน้าไทยหนึ่งขยะนะครับ ที่ในพื้นที่ของเขมรเนี่ยอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับแซงหน้าไทยแน่นอนไม่ต้องเป็นอีกสิบปีวันนี้ก็แซงเลยนะครับเพราะว่ามันสกปรกกว่าประเทศไทยเยอะแยะนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือจิตใต้สำนึกนะครับ สกปรกนี่แซงหน้าไทยแน่นอนนะครับจิตใต้สำนึกของคนเขมรเนี่ยตรงหัวใจตรงลึกๆเขาเนี่ย คือมันมีแต่ความหน้าด้านนะครับมีมีแต่จิตสำนึกที่สกปรกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแซงหน้าไทยได้เลยนะไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้านะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องโกหกนะบ่าวยอดก็นำภาพมาให้ดูจริงๆแล้วก็คนไทยก็รู้ว่าเขมรเป็นคนอย่างไรบ่าวยอดพูดตรงๆนะครับว่า ถ้าอยากแซงหน้าไทยอะนะ จิตใจสกปรกขยะ ล้นเมืองนี่คือแซงแน่นอนแต่ถ้าหากอยากไม่แซงความเจริญนะครับความทันสมัยเนี่ย เป็นไปไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใครเป็นคนทำบ่าวยอดไม่ใช่เป็นคนทำคุณบ่าวยอดเป็นคนมาด่าคนประณามคุณนะครับแต่สิ่งที่คุณทำนั่นแหละ คือ จุดก่อเริ่มในเรื่องนี้นะครับ ฝนตกแทนที่จะมัดถุงยางดีๆนะครับเนาะถุงพลาสติกที่เป็นมีขยะมัดไว้ดีๆนะครับแต่นี่คุณเอามาเทเกลื่อนถนนเลยพอทีนี้น้ำขึ้นสูงก็ทำให้ประเทศเนี่ยมีขยะเยอะแยะมากมายนะครับเก็บไม่หวั่นไม่ไหวนี่แหละคือสิ่งที่เขมรทำคือเขาไม่ได้ เขาเรียกว่า ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนาะเหมือนว่าพัฒนาดีๆทำดีๆมีจิตสำนึกดีๆ ขยะเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ จิตใจก็อาจจะไม่สกปรกขนาดนี้แต่นี่คือ ขยะก็สกปรกมากพออยู่แล้วแต่จิตใจที่สกปรกกว่าอีกขยะอีกนะครับนี่คือสิ่งที่คุณแซงหน้าไทยได้แน่ๆนะไม่ต้องรอชาติหน้าถ้าเรื่องสกปรกเนี่ยคุณแซงไทยแน่ๆแต่ถ้าเรื่องความดีความยุติธรรมนะครับ นะครับไม่เอาเปรียบคนอื่นอย่างเช่นคนลาวนะครับมาทำงานในประเทศไทย ให้ทำวีซ่านะครับ วีซ่าทำงานนะครับ นำลูกมาเรียนไทยได้นะครับ มีสวัสดิการดีนะ ไม่ได้เงินไปแจ้งความได้นี่คือเขาทำให้ปลอดโปร่งคือ ถ้าประเทศอื่นเนี่ยเราไปเนี่ยไม่ได้แบบนี้นะเหมือนประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ขั้นต่ำก็คือ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะค่าแรงนะเพื่อนบ่าวยอดไปเพื่อนบ่าวยอดก็ไป ค่าแรงนะแต่ถามว่าได้แบบนี้ไม่มีลูกมาเรียนไปเรียนญี่ปุ่นไหมไม่ได้ไม่มีนะครับ แล้วก็ ราคาที่ย่อมเยาเหมือนประเทศไทยไหมก็ไม่ใช่นะราคาได้เงินเดือนแพงจริงนะแต่ เรื่องการ ให้สิทธิต่างๆมันค่อนข้างที่จะแตกต่างในประเทศไทยนะครับ ได้น้อยก็จริงน้อยก็ญี่ปุ่นก็จริงประเทศไทยแต่มันก็ได้มากกว่าสปป.ลาวมากกว่าเขมร ซึ่งมันก็ตอบโจทย์เราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เรามีแนวคิดมี mindset นะครับ ถ้าดีๆนะครับก็ จะได้รู้นะว่านี่ครับ ประเทศไทยนี่แหละคือประเทศที่สวรรค์ของคนจนเหมือนบ่าวยอดนะครับนะเป็นโลกของอนาคตนะครับเป็นโลกแห่งความยุติธรรม ก็คือประเทศไทยนี่แหละไม่จำเป็นต้อง ไปต่างประเทศนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเอเชียของเราเนี่ยคือประเทศไทยนี่แหละเป็นประเทศที่ ดีที่สุดนะเรื่องด้านจิตใจนะถึงแม้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่เจริญที่สุดในเอเชียก็ไม่ใช่นะอาจจะเป็นอันดับอันดับ หนึ่งอันดับสองอันดับสามของอาเซียนก็ได้นะครับมันก็แล้วแต่ปีมันแล้วแต่ช่วงมันแต่ ในใจบ่าวยอดคืออันดับหนึ่งของโลกนะครับ ทำไมบ่าวยอดถึงพูดว่าอย่างนั้นบ่าวยอดเอาความรู้สึกของบ่าวยอดนี่ครับ บ่าวยอดไม่ได้เอาตามปฏิทินตามสถิติบ่าวยอดเอาตามความรู้สึกของบ่าวยอดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีน้ำใจที่สุดในโลกนะ แต่ถ้าเรื่องการพัฒนาเนี่ยอันนี้ไม่รู้แต่ยังไงก็ให้เป็นที่หนึ่ง คือแน่นอนว่าในสิ่งที่บ่าวยอดภูมิใจและรักประเทศไทยคือการให้เกียรตินะครับ คนที่มาทำงานได้มีโอกาสสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต คือเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เป็นการสร้างเรื่องนะครับท่านผู้ชมคือมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นสิ่งที่ เราจำเป็นต้องต้องรู้นะครับว่าเออนี่มาอยู่ประเทศไทยนะได้สิทธิต่างๆนะเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่แค่สร้างเรื่องขึ้นแต่เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องบ่าวยอดเองก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับพี่น้องแต่ก็พยายามเต็มที่นะครับเพื่อจะ ให้คนไทยนะครับ ได้มีแนวคิดแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ บ่าวยอดเองเหมือนที่ว่าแหละครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ คอยช่วยเหลือเนาะแล้วก็ ดูแล เอาใจใส่ประเทศไทยนะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์หรือว่า คลิปทุกคลิปที่บ่าวยอดได้เห็นเออคิดว่าเออจะมานำเสนอได้บ่าวยอดก็มานำเสนอครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูครับพี่น้องสวัสดีครับ